ช่วงเลี้ยวไม่มีคนช่วยประคองนะอ๋อยังไม่หมดนะทุกคน จะย้ายมาเอาสองกองนี้ก่อน เดี๋ยวไปดู คันทางนู้นกันบ้างนะทุกคนนะ เป็นคนขับนะตัวนะ เข้านะทุกคนนะ ไม่ขึ้นนะทุกคนนะ ก้อนใหญ่เลยนะ เสียงท่อลั่นเลยนะ โอ้ทุกคนกระบะหลุดติดใบมีดออกมาเลยนะ โอ้โหกระบะหลุดเสร็จเลย มีไหลออกมาหมดเลยนะทุกคนนะ
ช่วยกันโยน
ตามมานะทุกคนนะ เลี้ยงกันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวลุงน้อยจะถ่ายดู 5 คันจอดเรียงกันเป็นแถวนะสวยนะ นี่นะ เดี๋ยวถ่ายดูช่วงหลังก่อน จอดเรียงกันเป็นตับเลย นี่นะ นี่จอดเรียงกัน เล็กหน้านะ คนละหน้า ก็ว่าจะอัดให้หมดแล้วนะนี่นะ เรียงกันเป็นแถวเลย นี่นะทุกคนจอดเรียงกัน อันนี้มันอยู่ช่วงหน้านะ เลยคนละหน้า คนละหน้ากับอีกคนละสองแถวนะเนี่ย น่าจะคันของนารันก็จะออกนะทุกคน ไม่หมดนะดูแล้ว ก็เต็มแล้ว คันนี้น่าจะเอาให้หมดนะทุกคนนะ ดูแล้ว เหมือนสายพานจะหลุดนะ น่าจะออกถนนเลยนะทุกคนนะ นี่ก็ของนารันนะทุกคนนะ นิ่มๆนะทุกคนออกมาไม่มีควันเลยนะ โอ้มีแล้ว เสียงลั่นๆนะทุกคนนะ ตอนนี้จะขึ้นเลยเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนนะ น่าจะขึ้นเลยนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็น่าจะออกกันนะทุกคนนะ ดูแล้วไม่หมดแน่ ก็เหลือหลายกองเลยทุกคนนะ น่าจะมาซ้ำพรุ่งนี้นะ แล้วช่วงนี้ก็จะขึ้นถนนนะทุกคนนะ ไม่หมดตกลงว่าไม่หมด ทรลันนะคันนี้ ขึ้นไม่ไหวนะทุกคนนะ โอเคเลย บางคนช่วยกันอยู่นะทุกคนนะ เยอะด้วยนะทุกคน ขึ้นจังหวะเป็นแง่ด้วย เสียงละลั่นเลยนะคันนี้ โอเครถช่วยดันตูดนะ ช่วงเย็นด้วยทุกคนนะช่วงประมาณเดี๋ยวนะ3 โมง รถเยอะนะ ก็สวยๆกันเลยนะคน10 ล้อ เสียแม็กนะจะขึ้นแล้ว โอ้โห ไม่ได้เลยนะ คันต่อไปก็คงจะเป็นน้ำภาคนะ โอ้ น้ำภาคซัดลืมเลยนะ โอ้โหใช้ได้เลยนะคันนี้ แรงนะทุกคน แรงเลยคันนี้ เหลืออีกคันนะ มาทุกคนซัดขึ้นมานะ โอ้เสียงฟาดนะเสียงละลั่นเลยนะ
ถ้าพรุ่งนี้มาซ้ำไม่ใช่หรือ ถ้าพรุ่งนี้มาซ้ำเอาไว้บ้านลุงเลย
ยางขาด ยาง
ซื้อผ้าเขาใหม่เลย
เอาติเอากลับเลยไหม
ครับก็ขึ้นไปแล้วนะเอาขึ้นรถคันที่เสียนะคันนี้ แล้วก็นี้นะยังเหลือนะ เดี๋ยวดูกันนะว่าจะเอา ไปยังไงเอาไว้บ้านลุงน้อยก่อนหรือยังไงนะ ครับก็ขึ้นถนนเสร็จนะ แล้วก็รถคันเสียก็ น่าจะเอาไปไว้บ้านลุงน้อยนะ ตอนนี้ก็ออกกันแล้วนะทุกคนนะ ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ